สวัสดีครับผมชื่อณเดชน์นะครับคุกิมิยะ
สวัสดีครับผมชื่อนิชคุณนะครับ
ยิ่งคุยเหมือนยิ่งห่างกัน
สวัสดีครับเรียกผมว่าที่รักก็ได้นะครับ
สวัสดีครับที่รัก
คุณคุณเรียกเรียกว่าจุนเปก็ได้ครับง่ายๆ
เรียกแบบนั้นถือว่าเป็นการชมผมมากเลยครับ
สวัสดีครับ
เขาจะโอเคกับเราจริงนะ
พี่อย่าเก่งดิพี่อย่าเก่ง
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ตามผมนะครับ
เอ่อ
ยอดเยี่ยม
เอ้ยนนท์ชื่ออะไรนะนนท์
อ๋อเดี๋ยวผมแนะนำตัวพี่ชายผมให้คนนี้ชื่ออาสึกะหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับเน้นวาดรูปโป๊นะครับเอ้ยไม่ให้ยอมหรอก
เอาเป็นว่าที่ผมเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ก็ลืมๆมันไป
อ้าว
ทันเหรอพี่
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเพื่อนเพื่อนคุณเกริ่นไปหมดแล้ว
รับเรื่องเลย
ผมบอกคร่าวๆแล้วว่าพี่จะเป็นคนประมาณไหนเป็นคนดีน่ารักแล้วก็ไม่พูดคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยพูดประมาณ
โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่จริงยังไม่มีผัวครับยังเอ่อมีแฟนแฟนครับ
แปลกแต่มีลูกแล้วหลายคนรับได้หรือเปล่า
ใช่ใช่
มีสองลูก
ลูกอะไร
ลูกกระโปรงไง
โอ้พี่พูดคำหยาบออกมาได้ไง
เอาโทษครับโทษครับโทษ
พี่พูดอย่างนี้กับแขกรับเชิญ
โทษครับโทษครับคือว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรเมื่อไหร่อะเมื่อไหร่
จะเล่นอะไร
เมื่อไหร่เราจะต่อยหน้ากัน
เล่นโหมดอะไรก่อน
ก็ยังไม่รู้เลยว่าโจทย์อะไรอ่ะ
กูเอานี่เลยโหลยถ้วยกันนี่แหละยังวาดไม่เสร็จเลย
เออนี่ไงนี่ตอนที่แล้วผม
อีกแล้วเหรอ
พี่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  mention ถึงพี่ชายสุดที่รักของพี่
ยังไงต้องมาทุกคลิป
มีไปมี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 
มาบอกมีมตอนเขาส่งกันหมดแล้วนะ
โอ้พี่ฟาร์ม
โอ้
พี่ฟาร์ม
ไม่เอาไม่เอา
เออเขาส่งมาแล้วพี่ฟาร์มคิดเนี่ย
เอาอะไรก็ได้เอาอะไรก็ได้
เออเอาตูดนน
ตาแรกมาถึงก็จะมีหำมากมายเต็มในช่องแล้ว
มันจะมีแค่พี่นนท์แหละตอนนี้ที่เตรียมวาดแล้วเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงพี่ไม่เคยว่าอะไรแบบนั้นนะ
เออลงก็ได้ไม่ลงก็ได้ครับผมเจอโจทย์พี่ฟาร์มที่พี่นนท์กำลัง
วันนี้พี่ฟุ๊ค
วาดเชฟกอร์ดอนเหมือนหรือเปล่า
เหลืออีกแค่สิบวินะครับใครวาดช้าโดนตอกนะครับลบดีกว่าแป๊บนึง
อยากโดนตรง
เอง
หาผัวค่ะ
ใครมันว่านี้วะ
วาดอะไรเหรอพี่
ก็โจทย์มันมาอย่างนั้นนะพี่
รอวันที่พี่ฟาร์มจะไปหาครูภาษาไทยเพื่อขอแก้เอฟนะพี่
ฮะ
พี่ฟาร์มเป็นตกภาษาไทย
อะไรพี่พิมพ์อะไรผิด
ไม่ได้พิมพ์ผิดแต่ลายมือพี่ไม่เป็นอาจารย์ไม่ได้
เข้าใจแล้ว
ระวังไว้ให้ดีพวกวาดไม่ทันนะ
ฮะ
กอดอนปรุงอะไร
What happened in this world
ดูออกด้วยเหรอเป็นกอร์ดอน
แลก
แต่ละคนหน้าตาเป็นไงบ้างวันนี้ผมดูไม่ออก
พี่ลองใช้จินตนาการก่อนเลยก็ได้ครับแล้วเขียนชื่อกำกับเอาจนมันจำได้พี่
จำอะไรได้หรอ
จำได้ว่าพี่เสร็จไหว
ฮะ
อันนี้จริงอันนี้แฟกเลยครับอันนี้แฟก
ใช่อันนี้นี่จริงนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขายังส่งแฟกกันอยู่
ต้องถามว่าคุณคุณเกิดทันยุคส่งแฟกแล้ว
ทำไมจะไม่ทัน
เกิดอะเกิดทัน
คือพี่ฟาร์มอายุห้าสิบปีอ่ะพี่ปีเนี้ย
วิสวัสดีครับพี่ฟาร์ม
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับน้องอัส
เอาแต่ความจริงคือพี่อาร์ตแก่กว่าผมถึงสองเท่าเลยนะพี่
เอ้ยจริงปะ จริงเหรอเขาอายุเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยผมยี่สิบห้า
ใช่เหรอ
จะไปหลอก ก็คือตอนผมรู้จักพี่อาร์คือผมยังดูดขวดนมอยู่อะพี่
ขนาดนั้นเลย
คิดอะไรไม่ออกอ่ะเป็นฝันเชียร์ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ฟังแฮร์รี่รอน
แฮร์รี่พอตเตอร์
นัวมากอันนี้
แฮร์รี่เธอเองก็เป็นได้และพ่อมดเนี่ยตัวอะไรวะ
ไม่บอก
โอ้โหแน่
ๆเหี้ยพี่รู้จักเกมนะคือหนวดพี่ขึ้นเลยนะขึ้นแบบ
โอ้โหและชื่อแต่ละคน
ชื่อที่ดี
ยึดติดกับสิ่งนี้มากเลยเว้ย
นี่คุณมีการอธิบายถึง texture อะไรอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องครับถูกต้องวันนั้นวันนั้นนะผมคุยเล่นกับเพื่อนใช่ไหมแล้วผมเผลอสบถคำคำหยาบไปคำนี้แหละแล้วมันมีคนตะโกนบอกว่าอุ้ยพูดจาหยาบคายจังเลยแล้วอีกคนก็สวนว่าเออคุยไม่หยาบนะครับมันนุ่มนะครับอันนี้จดใหม่นะครับ
ผิวเรียบเนียน
มี texture
รับทราบ
ใช่ใช่ผมก็เลยแบบโอเคผมพูดได้
กดเลยฟุกปล่อยให้แม่งพูดต่อไปช่างแม่ง
คิดไม่ออก
ยามนั่งรอเวลาหกโมงเช้า
ยามนั่ง
นั่งรอ
เอ ไอ
ไม่เขียนเองคุณนึกถึงไฟไนท์เฟดดี้
ไม่ไง ฟุกเลียนแบบการเป็น เอ ไอ ไง
อันนี้เขาเรียกยามเหงานะครับ
ไม่มีแล้วความสุขมีแต่ความเกย์
เดียวเลย
โอ้พี่นนท์
ความสุขมันอยู่ตรงนี้ไงวะก่อนนอนลำซี่
ปรุงอาหาร
อาหาร
เออปรุงอาหารเชื่อพี่อันนี้ชัวร์
กอร์ดอนปรุงอาหารชื่อเมนูว่าอาบัตตาคาม
บัตตาคาม
หยุดดีเฮ้ยโดนแล้วไหนกอดอนวะ
พี่นนท์คิดถึงหน้ากอดอนไงพี่
ใช่ไหม
แค่นี้กันเลยนะครับ
ใช่อธิบายอะไรอ่ะ
ไม่อยาก
พี่อัศโดนต่อ
มาก็เฮียเลย
โคตรแย่เลย
แม่งลามไปพี่เขาแล้วเนี่ย
อ่านี่ไงต่อ
เปิดมาก็โดนเลย
ทีวี
นนตอกอสุก้าอสุก้าร้องด้วยความเจ็บปวดนนชอบฮันเตอร์กาก
อะไรผมผมขอโทษพี่
ทำไมต้อง double
ไม่เป็นไร
มา
เล่นมานั่งกันอยู่
โบกุโนปิโกซีนในรถแต่งคอสเป็นพี่อัดและ
โบคุโนปิโคซีคืออะไร
ซีนไงพี่ของโบคุโนปิโก
ไม่เคยดู
ไม่เคยดูเหรอ
ทำคอนเทนต์ด้วยพี่ลง YouTube นั่งดูโบคุโนปิโคสาม
อ๋อกูรู้
รู้
ละ
ผมชอบฉากในรถมากเลย
น่ารักมาก
โอ้โหแล้วแบบ
โอ้โหน่ารักเลย
โดเลยนี่โดเลยพี่ผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะพี่
อสุก้าอยู่บนรถที่หน่วง
เอาที่หน่วง
โปรดติดตามตอนต่อไป
ไอ้ของพี่มันเป็นเพนพูดอ่ะ
ไม่มีมีมแล้วมีแต่ความเจ็บปวด
ผมรู้แล้วนี่เป็นความเจ็บปวด
พี่นนท์จริงด้วย
ตีตีตา
เฮ้ยเถื่อนจังไง
วาดทันได้ไง
ปีศาจ
นี่
อ้อ
ปีศาจตลอด
กลางเธอมีผิวสี
เอ ไอ เริ่มแบบเริ่มเริ่มเป็น เอ ไอ ไปแล้ว
ฟุกเรียนแบบ
คือทุกครั้งที่กูขอคำปรึกษา ChatGPT ประโยคกันเป็นอย่างนี้เลยเว้ย
ฟุกกลัว เอ ไอ แย่งงานไงฟุกก็เลยพยายามแย่งงาน เอ ไอ ก่อนเลย
เข้าใจแล้วล่ะ
โอ้ย
พี่หนุ่ยอ้าวมาดูคอมเมนต์แรกกันนะครับ
พี่ฟาร์มโดนตอกโกโก
โกกด้วย
มึงเหนื่อย ปะวะฮันเตอร์เดี๋ยวกูเอาเอาโหสิกรรมให้มึงแล้วกันนะ
พี่นนท์แต่งชุด maid แบบโคตรโป๊
วันไม่เสร็จวันไม่เสร็จไม่ได้เตรียมตัวยังไม่ได้พูด
โคตรแก
อันนี้ชุด
อ๋อ
พี่นนท์ร้อง
แล้วมันกลายเป็น mermaid
ท่า mermaid โผล่มาจากน้ำ
เยี่ยมเลย
ท่ามันใช่
โอ้นี่ได้มาจากคุณอาร์ตเหรอเนี่ยโอ้
หัว
หัวค่ะ
โอ้โหน่ารักเกิน
นางเงือกนนท์หาผัว
พี่ยังมึงว่าเหรอ
โดยต้องปากจืด
ใครโดนผัวต่อยมาปากอะไรอย่างงี้
มาหมั่งครับขอรูปแทนตนละกัน
ขอรูปแทนตนแล้วกัน
เฮ้ย
คุณอัศชูสองนิ้ว
ทำไมไม่เคยเจอทำไมไม่เคยเจออะไรแบบนี้
เอออ่านอัศชู
อัศชูไงชื่อใหม่
เนี่ยมันต้องเป็นชูสองนิ้วแบบที่ผมคิดแน่ๆอ๋อไม่ใช่
เออกลายเป็นอีแดง
ขอให้มีแว่นสินะใจละไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เจอรูปนี้
ไอ้อะไรไป
เฉย
เลยคิดว่าแฮร์รี่พอตเตอร์
ไอ้ไอ้มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ลืมเลยว่าแฟนคุณอาร์ต
แฟนคลับจริงวะเนี่ยไอายแฟนคลับตัวปลอมวะเนี่ย
แลกลิ้นเลย
แฮร์รี่พอต
ร้อน
แฮร์รี่เธอก็เป็นพ่อมดเหมือนกันนะ
โอ้ my god
เติมมานา
โอ้ย
แฮร์รี่พอตเตอร์มีมานาด้วยเหรอพี่
เอาพ่อมดก็ต้องมีมานาสิ
เฮ้ย
แสดงตัวตนที่แท้จริงของเราให้คุณอาเห็นละ
เขาโตแล้วไม่ใช่เหรออายุตั้งหกสิบ
สิบเลยนะ
เกษียณแล้วนะ
เอาเขาอายุเท่าไหร่อ่ะ
แล้วพี่เชื่อ
ไม่
ห้าไงยี่ห้าไง
ยี่ห้าใช่เหรอ
ห้าก็แย่แล้วพี่จะไปเชื่อ
คือถ้าไม่บอกสักทีนี้จะเรียกน้องอัสแล้วนะครับ
ได้ได้เอาเลย
ไม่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 จำกัดเลยไหมว่าห้ามช้า
ทำไมจำกัดเลยเฉพาะ
มันจะเป็นไปได้
ก็เนี่ยว่าจะเล่นกันถึงหกโมงเช้าอยู่แล้วไม่เป็นไรมั้ง
พรุ่งนี้วันจันทร์พี่พรุ่งนี้วันจันทร์
โปรดให้ผมได้นอน
กดดี
นี่คิดตัวกันได้แล้วเหรอ
ไม่ได้
คิดได้แล้วอ่ะ
อุ้ยเมื่อกี้แชทบอกว่าจริงๆอ่ะเต้ยังอยู่นะเว้ยแต่แค่โดนพี่หน่วงดูดขึ้นไปนะฮะ
เฮ้ยพี่หนวงดูเต้ขึ้นไปทำไม
เต้กินแมว
ไวจังเนี่ย
ใครเขาวาดพี่ลาม
เฮ้ย
มึงรู้ได้ไงวะฮันเตอร์
เต้กากวันนี้นนท์ได้ออกจากบ้านปะ
ทำไมพี่ออกนิดนึงครับ
นนท์ได้ใส่ชุดกันหน่วงปะ
ผมไม่ต้องใส่ชุดกันหน่วงเพราะผมคือพี่หน่วง ชื่อผมยังชื่ออะไรพี่นนท์พี่ผมจะดูดทุกคนขึ้นไปตอกทุกๆตอนเที่ยง
เฮ้ย
โอ้โหน่ากลัวมาก
น่ากลัวกว่าพี่หน่วงจริงอีก
นั่นเลยคือโอเว่นโดนคนแรก
รับทราบ
แล้วคนต่อไปก็เป็นพี่ยังไงล่ะ
ฮะ
เอาไปจะพี่อาร์ต
พี่อาร์ตโดนบ่อยที่สุดแล้วเอาจริงวันนั้นไงพี่ห้องสตูที่เราเข้าไปด้วยกันสองคน
ห้องน้ำได้ไหม
ที่ห้องน้ำเราก็เจอบ่อย
แต่ห้องน้ำประตูมันไม่สนิทอะดิ
ทำไมไม่ทักทายบ้างก็จะได้สนิทกัน
ทักทาย
แบบใดทักทายแบบใด
ทักทายแบบ
เห็นบอกประตูห้องน้ำไม่สนิทก็ลองทักทายบ้างจะได้สนิทกัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โหปวดท้องเลยโอ้
หาฮาอยู่พี่เมื่อกี้
ลงใช่ไหมเมื่อกี้ตัดลงใช่ไหมพี่ตัด
ตัดลงแหละตัดลง
ดูจาก reaction แล้วกูว่ากูตัดออกดีกว่า
โอ้ยพี่ตัดออกทำไมฮาจะตายพี่เมื่อกี้ขำแทบตายอ่ะ
เออ เออผมขำจนหูแตกเลยเมื่อกี้
พี่ฟาร์ม
ฮะฮะ
ทำไมต้องเป็นพี่หลามด้วย
ฮะฮะฮะ
ฮะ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 
ฮะฮะฮะ
โอ้โห
นี่ผมว่าเราเลิกเล่นกระติกแล้วไปเล่นเกมต่อยมวยมันยิ่ง
อะไรอ่ะทำไมภาพนี้มันถึงไม่ต่อหรือว่านี่คือเสร็จแล้วงั้นเดี๋ยวกูวาดเงาให้นะ
เสร็จแล้วนะครับไม่ได้กดดัน
เฮ้ยเฮ้ยนี่แหละนี่แหละเริ่มปรับตัวแล้วไงเนี่ย
เยี่ยมเลย
ดินนี้มันอ่อน
เฮ้ย
เฮ้ยพูดประโยคกันว่าได้ยังไง
เขาไม่ได้พูด
เอ้ยมีคนเสร็จแค่สองคนอีกอ่ะอีกสามคนอ่ะรู้รู้รู้
ไอเด็กเกาะเบาะนี่
รู้รู้
พี่แบบคามุยได้นะพี่รู้ใช่ไหม
จากรู้จังฟุกวาดอะไรออกมา
จะรู้จักกันไหมอ่ะ
ไม่รู้
รู้จักเสมอเฮ้ย
เฮ้ยนี่มันอะไรนะมันคือตุ๊กตา
อะไรนะ
อ่าไม่มีอะไรไม่ได้พูด
บอนนี่พี่บอนนี่
ไม่มาคือตะปิงแถบไม่แล้ว
อะไรอ่ะ
ลุกแล้ว
กระลูมา
ลงสีเฉย
กูก็ว่าอยู่ทำไมขาไม่มี
ไม่มีขา
กูข้ามลอยให้เลย
นี่ไงก็กำลังกระโดดมาอยู่
จริงไอ้อันนี้คือมึงหลุดมาจากมิติไหนทำไมข้างบนข้างล่างไม่มีสี generate ไม่ครบหรอ
เฮ้ยนั่นไรนี่กูได้ต่อจากโดนตลอดเลยปะเนี่ย
น่าจะใช่เลยพี่
โอ้โห
พี่ดูไม่ออกไอ้สัตว์ไม่ใช่กล้ามมาได้
โอ้โหโมโมอีกเอาอย่างใหญ่
ดูไม่ออกเลย
หยุดการกล้วยดิ
โผล่มาจากหัวน้องเขาน่ากลัว
นั่นแคนเนอะ
เฮียโคตรเท่เลยโมโมอีภาคไหนเนี่ย
มันไม่ลงสีภาพมันจะได้เชื่อมต่อกันโอ้
ไม่รู้ด้วยสับว่านั่นสี
หรือเปล่าวาดอะไร
ห้ามตัวเอง
อุ้ยคิดถึงจังเลยอ่ะตัวนี้
พี่ฮันเตอร์รู้ได้ไง
อยู่แล้ว
ถ้าที่อย่างนี้เสือกเชื่อ
อย่าเชื่อม
แล้วมีนิ้วครบแล้วไม่รู้มองไม่เห็นนิ้ว
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะมีกี่นิ้วอ่ะ
อันนั้นสี่อันนั้นหกไงพี่
เออโลพี่แล้วครับ
หาตัว
ไม่ไม่เหมือนพี่หลาวเลยเหมือนไททันว่ะ
ทันผลิต
ได้อยู่ได้อยู่
นิ้วนิ้วข้างหนึ่งไปอยู่อีกข้างหนึ่ง
ไม่รู้ว่ามองไม่เห็นอ่ะ
อย่างน้อยพี่ก็ครบสิบนิ้วนะแต่แค่ข้างมันหก
ครบครบสิบนิ้วจริงด้วยไม่ปฏิเสธ
เหมือนขอพรกับพระเจ้าขอให้ผมมีนิ้วครบสิบนิ้วไอ้เหี้ยพระเจ้าก็เลยให้หกกับสี่มา
ไม่ได้บอกว่าแบบไหนนี่ผมรู้ทุกคนคิดถึง
หยุดนี้โอ้
ทุกคนคิดถึงอยู่แล้ว
อะไร
พี่นิ้วออกมาไม่หยุดเลย
แล้ว
ที่มันจุดเปรย์
อะไรวะเนี่ย
ดูอาร์ไค
เฮ้ยมันก็ต่อได้อยู่
เออ
ตัวได้จริง
ไหน
อุ้ยแล้วพี่ลงสียังสวย
เฮ้ยเฮ้ยไม่หนุกไม่หนุกเลยไม่หนุกเลย
ไม่หนุกเลย
เดี๋ยวอายเดี๋ยวอายจัดการให้พี่รอดูอายเลย
What
ยอดเยี่ยม
แล้วถือบาสด้วย
นะ
โอ้ my god เล็ก
What
พระเจ้าใหญ่มาก
What
แล้ว
ๆโคตร
ขาแข็งแรงนะขาแข็งแรงนะ
นี่ไง
แรงมากพี่
เมื่อคุณเล่นเล็กเดย์เยอะเกินไปนี่ไง
ออกกำลังกายส่วนเดียวนะครับจังหวะนี้
อย่างน้อยก็สมส่วน
เฮ้ยโอ้ยมันดีจังวะ
แกทนความล้มเหลวไม่ได้ยังไงล่ะ
ไอ้ทำไรไอ้ทำไรไอ้ไอ้ขำไอ้
แย่มาก
ทำไมไอ้ขำล่ะ
ทำเละ เดี๋ยวมันเกิดจะดีนะ
กลายเป็นอะไรไปแล้ว
ตอนเป็นโรคปอดบวมเหรอนี่ กูก็ว่าทำไมเอ็นเกมถึงแพ้เหี้ยเป็นปอดบวมเอง ไม่สบาย
คนที่ชอบสร้างวิสา
เฮ้ย พวกเราถูก
เฮ้ย
เอาแล้วมึงว่าโต
เอาแล้วคนต่อไปเราจะว่า
วางขา
วางขาโต๊ะ
เอาแล้วกูว่าสตีฟไป
ขาโต๊ะได้อยู่
ทำไมมันเหลี่ยมเหลี่ยม กูเข้าใจทุกอย่างเลย
เข้าใจแล้วเรา
เฮ้ยดูดี
ดูดีมาก
อยู่
ดูดีดูดีเพราะมันจบแล้วแหละสองรูปบน
มึงว่าขาโต๊ะมาทำไมวะ